ชายชลนะคะ แบบว่าแดงแบบครึ่งใบแบบนี้เลยนะคะ
ลงก้านนะครับ
หลอดใหม่นะคะ คือแดงดีดีนะคะ
แรงมาก
พี่ทอนบอกว่า อย่าถามหาความแดงนะคะ
<laughs>
ไม้ของอาจารย์ปอนะคะ ก็คือณเมืองนนท์นะคะทำไมสวยขนาดนี้
สวยครับ
ดูกี่ทีก็ไม่เบื่อนะคะณเมืองนนท์เป็นอะไรที่แบบสวยจริงๆนะคะ
ครับผม สวยมาก
ชื่อดีชื่อเป็นมงคลต้องตัวนี้เลยนะคะ
ครับผม
เงินแสนนะคะ ดูสิ ลูกได้แบบว่าจุกๆเลยนะคะ
ลูกประมาณหนึ่งสองสามประมาณเจ็ดต้นครับตอนนี้ ลูกเจ็ดต้นครับผม
คุณแม่ลูกดกนะคะ พี่ทอนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราก็เจอกันกับพี่ทอนที่สวนบอนสีบ้านว่าเอนนะคะ
บ้านวะเอ็นครับผม
อยู่ที่ตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
ครับผม
ที่นี่นะคะ มีอะไรเยอะที่สุด
<laughs> นี่
ชายชลนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะพามาอัปเดตไม้ที่สวนของพี่ทอนหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันประมาณน่าจะสองเดือนเนาะ
ครับผมสองเดือนได้ครับ
ค่ะ ทีเด็ดของสวนก็คือชายชลนะคะ
ครับผม
เยอะมากๆเลย ด้านนี้คือตั้งแม่หรือว่าปล่อยบ้างคะเนี่ยพี่ทอน
ตั้งแม่ครับผม
ตั้งแม่ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ตั้งแม่ทั้งหมดครับ
โอ้ยมีกี่แม่คะนี่ทำไมเยอะขนาดนี้
น่าจะร้อยขึ้นนะครับ เพราะว่าข้างนอกก็มี
ค่ะ
รอ
ตั้งแม่ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
แดงแบบแดงดีจริงๆนะคะ ของที่นี่นะคะ แต่ก็มีไซส์ที่แบบว่าแบ่งอยู่เนาะ เดี๋ยว
มีอยู่
จะพาชมทีหลังเนาะ
ครับผม ครับ มีอยู่ฝั่งนู้นครับผม
ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นไม้ที่แบบว่าไซส์ตั้งแม่
จะตั้งแม่ผม แล้วก็เป็นเป็นไม้จอมเป็นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ไม้จอม
ครับอันนี้ก็พญาขอม
ตัวเทพตัวแลเนาะ
ครับผม
พญาขอม
พญาขอม ก็จะมีพวกข้างล่างก็จะผาพวกอสงไขยมันเป็นไม้จอมครับ
ค่ะ ไม้จอมแล้วเนาะ
คาดบางแก้วนพเก้าพวกนี้
ค่ะ
ครับผม
ลูกไม้ต้นนี้คือสวยมากๆเลย
ครับผมไม้กาบครับผม
เป็นบอนกาบเนาะ
ครับ อันนี้ก็บอลกาบเหมือนกันคนดงครับผม
ค่ะ ขุนดง ขุนดงเพิ่งเคยเห็น
<laughs> ดงครับ
ด้านหลังก็อะไรนะคะ มณีนุชเหรอ
มณีนุชครับผม
มณีนุชนะคะ
ขายบางใหญ่เหมือนกัน
มีความคล้ายกันอยู่เนาะ
ครับผม ขายบางใหญ่ ขายขุมทอง นี่ขุมทองครับผม
เทพเทวฤทธิ์ด้านหลังนะคะ
ครับ ครับผม
ไม้แลแลไม้ตัวเทพ ด้านนี้ก็สีเทพลักษ์นะคะ
ครับผม นี่น่าจะลงหัวเยอะแล้วครับ
ค่ะ ก็คือแบบว่าสังเกตที่ว่าเขาจะไม่ค่อยแทงหลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ก็จะมีแบบว่าน่าจะลงหัวไปแล้วนะคะ
ก็จะมี ลงหัว ครับ
บางใหญ่นะคะ ดูลูกเขานะคะ
นี่บางใหญ่ ครับ
คุณแม่ลูกดกนะคะ ลูกดกมากๆ
ครับ
ธิดาแม่กลองนะคะ
ที่ละของครับผม นี่ครับ
ต้นนี้ก็ลูก
ครับผม
มีลูกเหมือนกันนะคะ
โตเหมือนกัน
มนสวรรค์นะคะ
นี่มีแต่รอผ่าอย่างเดียวครับผมเพราะว่า
ค่ะ คือแบบว่ามองดูแล้วก็น่าจะแบบหัวใหญ่นะคะ
<laughs>
จะไม่ค่อยแบบมีหลอดใหม่ขึ้นมาเนาะสังเกตง่ายๆ
ครับใช่จะมีจะเป็น
ค่ะ
ลูกๆเขาขึ้นมาแทนครับผม
หน่อก็จะเริ่มแทงออกมานะคะ
ครับ
โอ้โห เรนูนคร
<laughs>
คุณแม่ลูกดกนะคะ
อันนี้ ครับอันนี้ไม่ค่อยด่างต้นนี้
ค่ะ
เขาหลุดด่างครับต้นด่างก็อยู่ทางนี้นี่เรนูนคร
เรนูนครนะคะ
ครับต้นนี้เขาจะด่าง
ต้นนี้ก็คือด่างสวยนะคะ
ครับผมนี่เรนูนคร
เรนูนคร
ครับ
อันนี้ก็อะไรเอ่ย
อันนี้นพเก้าแยกหน่อครับผม
นพเก้า ยังไม้แยกหน่อนี่ปล่อยไหมคะ
ปล่อยครับผมนพ
ราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่ทอน
เจ็ดร้อยครับผมนพเก้าครับผม
เจ็ดร้อยบาทนะคะ
อันนี้ก็เกาะเกร็ดเมืองเกาะเกร็ดครับ
เกาะเกร็ด
อันนี้จากลุ้นลุ้นด่าง เขามาด่างพอดีน้องเขาจองนะครับ
โอ้ ติดจองแล้ว
ติดจองแล้วครับ
จากรุ่นด่างกลายเป็นด่างสวยนะคะ
ใช่เพราะตรงนี้เขาจะลุ้นด่างเนี่ยหนึ่งสองต้นสามต้นเนี่ย
อ๋อยังรุ่นด่างนี่เท่าไหร่เอ่ย
ครับเพราะว่าอย่างลุ้นด่างนี่ก็ห้าร้อยครับผม
ห้าร้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็มิ่งมหามงคลนะคะอย่างมิ่งนี่ไซส์แบบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อืม ทีนี้แค่สองร้อยครับผม
สองร้อยบาทนะคะเทพอักษรา
ครับสองร้อยบาทสักการะอยู่ที่ ครับอันนี้อยู่หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
ครับผม
เทพอักษรา ติดจองไปแล้วหนึ่งต้นเนาะ
คือ ครับผมติดจองมีมีชุดนี้ครับจอง
ค่ะ
คือตรงนี้
ติดจองแล้ว
ครับ
อย่างชายชนไซส์ประมาณนี้เท่าไหร่
ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดร้อยครับผม
เจ็ดร้อยบาทนะคะชายชนนะคะ
ครับผม เจ็ดร้อย
ต้นแบบว่าใหญ่ๆนะคะ
ครับ
คือพี่ทอนไม่ได้เปลี่ยนกระถางน้องน้องอยู่ในกระถางสี่
ไม่ได้เปลี่ยนครับ สี่นิ้วครับผม
นะคะคือแบบว่าถ้าได้ไปก็ up size เป็น
ใช่
แปดได้เลยเนาะ
แปดได้เลยครับไซส์ใหญ่ครับ
ต้นใหญ่ๆนะคะ
ครับ
แดงดีดีนะคะ
<laughs>
แดงแบบนี้ไม่หลุดหรอกเนาะ
ใช่ไม่มีหลุดครับผม
ค่ะ แดงแบบ
กลัวอย่างเดียวกลัวจะแดงเยอะเกินแล้วไม่เคยโต
แดงลึกมากนะคะ
ครับ
ชายชนนะคะ แบบว่า แดงแบบครึ่งใบแบบนี้เลยนะคะ
ลงก้านนะครับ
หลอดใหม่นะคะ คือแดงดีดีนะคะ
แดงมาก
พี่ทอนบอกว่า อย่าถามหาความแดงนะคะ
<laughs>
เพราะว่าของที่บ้านได้จากสวนพี่ทอนไปนะคะ ตอนนี้ ต้องถามหาความเขียวแล้วค่ะ แดงยันก้านนะคะ
แดงยันก้านครับผมรับประกันเรื่องแดงครับ
ค่ะ จะแผลงเป็นสิริพรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแดงดีเกิน
<laughs> ครับ ครับอันนี้ไม้จอมครับผม
อ๋อ ไม้จอมแบบนี้ปล่อยไหมคะเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ปล่อยครับ
อย่างไซส์แบบนี้เท่าไหร่คะพี่ทอน
ไซส์นี้อยู่สี่ร้อยห้าสิบครับผม
สี่ร้อยห้าสิบนะคะ
ครับไม้จอมคือ
ทั้งสองต้นเลยเนาะ
ครับผม
แดงดี
ครับ
ดีนะคะ
แดงดีครับผม
มณีรุ้งแสงนะคะ โอ้โห ความสวยนี่ ยกให้เขาจริงๆนะคะสวยมาก
<laughs> ครับ
อย่างเศรษฐีพันล้านนี่พี่ทอนปล่อยไหมคะเนี่ยด้านนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ปล่อยครับผม อันนี้อยู่ที่แปดร้อยครับ
สวยสวยนะคะ
ครับผมคือเขาจะเป็นหน้าแดงๆมันอยู่ที่ความความความสวยความป้ายนะครับบาง
ค่ะ แล้วแต่หน้าเนาะ
ครับบางทีก็มีหกร้อยห้าร้อยก็มี
ค่ะ
ครับผม
ก็แบบว่า ถ้าด่างกำลังดีน้องก็จะเลี้ยงโตไวเนาะแต่ถ้าแบบว่าขาวเยอะเกินไปก็จะโตช้านะคะ
ครับ ใช่ ใช่ตัวช้าก็ต้องฝีมือหน่อย
ค่ะ
คนเลี้ยงต้องฝีมือเอาใจใส่หน่อย
ต้นนี้คือ รัตนบุรีนะคะ
รัตนบุรีครับ
โอ้โห สวยมากๆเลย ต้นตั้งแม่ใช่ไหมคะพี่ธร
ใช่ครับผมเขามีลูกเยอะนะครับ
รู้สึกว่า <laughs> ลูกจะเยอะ
<laughs> แม่ แม่ลูกดกมากเลย
มากๆเลยนะคะ
ครับ
โอ้โห แปลว่าถ้าเกิดมีใครอยากได้หน่อไปเลี้ยงนี่ พี่ธรแบ่งไหมคะเนี่ย
แบ่งครับผม
หน่อละเท่าไหร่คะ
นี่หน่ออยู่สี่ร้อยครับผม
โอ้โห คือแบบว่าสวยมากๆเลยเนาะ
ครับผม สวย
รัตนบุรีนะคะ
ยิ่งโตยิ่งสวยครับรัตนบุรี
แล้วหน่อเขาแบบว่า <laughs> มีแต่ใหญ่ๆนะคะ
<laughs> หน่อเยอะมากครับ
โอ้ย คุณแม่ลูกดกนะคะใครอยากได้เนาะ
<laughs> ครับ
หน่อละสี่ร้อยบาทนะคะรัตนบุรีนะคะ
ครับ สี่ร้อยครับผม ครับ จับจองได้ครับผม
จะพามาชมไม้ของอาจารย์ปอนะคะ ก็คือณเมืองนนท์นะคะ ทำไมสวยขนาดนี้
สวยครับ
ดูกี่ทีก็ไม่เบื่อนะคะณเมืองนนท์เป็นอะไรที่แบบ
ครับผม
สวยจริงๆนะคะ
สวยมาก ครับผม
เป็นไม้ที่แบบว่าหลากสีมากเลยเนาะพี่ธรเนาะ
ใช่ครับผมครับ
ดูความหวานของน้อง
นี่ฮาร์ฟอันนี้ฮาร์ฟวันนี้จะแบ่งครึ่งจะฮาร์ฟกับไม่ฮาร์ฟเขียว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มากับปลายนิดๆ
ดูหลอดใหม่ก็แบบสีไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ
<laughs> ใช่ครับนี่หลอดไหมครับ
อาจารย์ปอผสมผสมไม้ได้เก่งมากๆเลย
ใช่อีกสวยเลย
ณเมืองนนท์นะคะ อ๋อเป็นอะไรที่สวยจริงๆนะคะ
ครับผม
ยังไม่มีจำนวนใช่ไหมคะ ณเมืองนนท์
ยังครับผม นี่ก็ จะปอแก้วครับผม
เจ้าปอแก้วนะคะ
ครับ
โอ้โห
ไม่มีดอก
สวยมากๆเลย
ครับมีดอก
แล้วมีดอกแล้วด้วยนะคะ พี่ธรได้ผสมบ้างไหมคะ
ยังเลยครับเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะได้แล้ว
ดอกแบบนี้คือสมบูรณ์เลยนะคะอวบๆโตๆนะคะ
ครับสมบูรณ์ คืนนี้น่าจะได้แล้วครับ เพราะว่าเกสรก็
ค่ะ
เขายังไม่ฟุ้งน่าจะคืนนี้นะครับ
ค่ะ เจ้าปอแก้วนะคะ
ครับผม นี่ก็จะปอแก้ว
เจ้าปอแก้วนะคะ
ด่าง
มีหลายต้นมากๆเลยนะคะ
ๆ นี่ก็ดอก
แล้วที่สำคัญ <laughs> น้องให้ดอกนะคะ เนี่ยนะคะ ต้องผสมแล้วค่ะพี่ธร เป็นแม่พันธุ์ที่ดีเลยเนาะ
มีครับ ว่าจะเอาเจ้าปอแก้วกับ
ค่ะ แสนรักก็จะเอาแสนรักกับเจ้าปอแก้วผสมกันนะคะ
ครับ ใช่
รอชมรอชมเนาะ
<laughs> นี่เรนูนคร
เรนูนครนะคะ น้องก็จะเป็นออกโทนใบกลมนะคะ
ใช่
มีความด่างแบบนี้นะคะ สวยๆเลย เรนูนคร ตอนนี้มีเบบีบ้างไหมคะ
ยังครับผม
มีแต่ไซส์ที่บอกว่า
ใช่
ลุ้นด่างนะคะ ที่เราให้ชมนะคะ
ใช่มีไซรุ่นดัง
ตัวนี้มีชื่อว่า แสแสนรักนะคะ
แสนละครับผม
เป็นไม้ของอาจารย์มงคลนะคะ
ครับ
ผู้ผสม รักเอ้ยอสงไขย
ใช่ครับ
หางหงเนาะ
อืม ใช่ครับผม
ค่ะไม้อาจารย์มงคลนะคะ
ครับ
รู้สึกว่าลูกจะดกมากๆนะคะ
ดกมากครับผม <laughs> เต็ม
อย่าง
ประมาณ
มีไม้แยกหน่อขายไหมคะตัวแสนรักนี่
แสนรักยังเลยครับ เพราะว่าเขาติดดอกอยู่
อ๋อมีดอกนะคะ
ใช่ครับผม ยังยังไม่ยังไม่กล้าแย่ง
ค่ะ เดี๋ยวเก็บดอกไว้ก่อน
ครับต้องเก็บ ครับผม
ชื่อดีชื่อเป็นมงคลต้องตัวนี้เลยนะคะ
ครับผม
เงินแสนนะคะ สวยมากๆนะคะ
ใครอยากมีเงินแสนก็ต้องตัวนี้นะครับ
ค่ะใช่เลย เป็นไม้ที่น่าสะสมมาก
<laughs>
ที่สำคัญแอบเห็น
มีน้องครับ
หน่อด้วยนะคะ
สองหน่อครับผม
อย่างเงินแสนแบ่งหน่อขายไหมคะ
เงินแสนก็แบ่งครับผม
ราคาเท่าไหร่คะพี่ธร
เงินแสนอยู่ที่หกร้อยครับผม
หกร้อยบาทนะคะ
ครับ
คือแบบว่าไม้แยกหน่อเขาจะโตไวนะคะ
ครับโตไวครับ
เพชรสุวรรณโชตินะคะ
ครับผม
ยกต้นไหนมา ต้องมีลูกติดทุกต้นนะคะ
<laughs>
เพชรสุวรรณโชตินะคะ
ครับ
โอ้
อันนี้ใบนี้จะ
ยสวยจริงๆนะคะ
เหลือง
มีหน่อด้วย หน่อแบ่งเท่าไหร่คะเนี่ย
หน่อยังไม่ได้แบ่งครับเพราะว่าต้องรอทำจำนวนเพราะว่าผมก็เพิ่งจะเตรียมกัน
ค่ะ เพชรสุวรรณโชตินะคะ
ครับต้องรอชิ้นผ่าอย่างเดียว
ยังไม่มีจำนวนเนาะ
ครับ
ขอเก็บหน่อไว้ก่อน
เก็บหน่อครับ
ตัวนี้ก็คือดารานพรัตน์นะคะ
ครับผม
ดารานพรัตน์เขาจะเป็นไม้ที่แบบว่าพื้นใบสีแดงเนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีความด่างนะคะ
ด่างครับผมใบแข็งแรงครับ
ค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ
ใบหนา
เฉดสีนี่แบบว่าแสบตามากๆเลยนะคะ
<laughs> แดงมากๆครับผม
ต้องมีต้องมีนะคะดารานพรัตน์ต้นแม่นะคะ พรเจ้าสัวนะคะ
ครับผม
โอ้ยสวยแท้ล่ะพรพรเจ้าสัว
ครับผม
ตอนนี้มีจำนวนบ้างหรือยังคะพี่ธร
ยังครับผมรอทำจำนวนครับ
ค่ะ รอทำจำนวนนะคะ
ครับ
สวยๆเลย
ครับ
ตอนนี้คือเป็นต้นไม่ใช่ต้นแม่เนาะเขาเรียกว่าต้นอะไรดีนะ
ไม่ใช่ต้นแม่ แยกหน่อต้นลูกครับ
ต้นลูกเนาะ
ใช่คือผ่า
แยกหน่อออกมาจากแม่เขานะคะ
ครับ
รัตนสิน พี่ธรมีจำนวนบ้างไหมคะ รัตนสิน
รัตนสินมีแล้วครับมีพอดีออกก่อนคนเขาก็ถามก่อนก็ขายไปก่อนหน้านี้ก็มี
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ รัตนสิน
รัตนสินอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะโอ้สวยแท้รัตนสิน
ครับ ครับไปปลายเหมือนชายชนแต่ผมว่า
สวยนะคะ
ครับแต่สวย
มีเยอะไหมคะ สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบมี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 ผ่าไว้อยู่สองร้อยชิ้นครับผม
โอ้ เยอะมากนะคะ
ครับ กำลังกำลังแทงรากครับ
ค่ะ รัตนสินก็คือแบบว่าถ้าใครอยากได้ก็รอ
ครับ ครับรอถามมาเรื่อยๆได้ครับผม
นะคะ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ตอนนี้คือ
นี่รัศมีเงินครับ
รัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินนี่พี่ธรได้ทำจำนวนไว้บ้างหรือยัง
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้ทำเนาะ
ครับยังไม่ทำ
โอ้สวยจริงๆนะคะ
ครับ
รัศมีเงินนะคะ ไม้ประเภทรัศมีเงิน
พรหมพิมานใช่
อับสรสวรรค์พรหมพิมานพวกนี้เขาเขาโตช้าไหมคะพี่ธร
ตัวช้าตัวช้า
อย่างไซส์แบบใหญ่ๆแบบนี้เลี้ยงนานไหมคะ ถึงได้ฟอร์มนี้โอ้เป็นปีเลยเนาะ
นี่ก็เป็นปีแล้วนะครับ ครับเป็นปีแล้วครับ
รัศมีเงินนะคะ
เป็นปีแล้ว
มาชมไก่กันบ้างนะคะ
ครับ
ตัวนี้ชื่อว่าไก่มงคลนะคะ
แกงคน
เป็นไม้ของอาจารย์มงคลนะคะ
ครับ
อ่า ผู้ผสมอสงไขยรักเอ้ยแสนรักเนาะ
ใช่ครับผมนี่
ไก่มงคล ตอนนี้มีจำนวนหรือยังคะพี่ธร
มีแล้วครับผม
ทำไว้อยู่เนาะ
ครับทำไว้อยู่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็สอบถามกับพี่ธรได้นะคะ
ได้
ราคาประมาณเท่าไหร่เอ่ยไก่มงคล
อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะโอ้โห
ครับผม
เป็นไก่ที่สวยมากๆเลยเนาะ
นี่ครับ ครับก็มี
อย่างต้นนี้ก็แบบว่า <laughs> มีหน่อนะคะ
มีลูกแล้วครับครับผม อันนี้ก็มีแยกหน่อไว้ต้นหนึ่งแต่เขาจองไปแล้ว
ติดจองแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
นี่เลย ต้นนี้คือชินบัญชรนะคะ
ครับผม
คุณแม่ก็มีลูกแล้วนะคะ
มีสองแล้วครับมีสองหน่อ
แยกหน่อขายไหมคะเนี่ย
ยังนะครับไม่ไม่ได้ขายต้องรอชิ้นผ่าครับผม
ไว้ทำจำนวนนะคะชินบัญชร
ใช่ครับผม ชิ้นผ่าก็ราคาไม่แรงครับสามร้อยสี่ร้อยมานี่
ค่ะ สามถึงสี่ร้อย
ใช่ครับผม
จะพามาชมอีกหนึ่งตู้นะคะโอ้โห
ครับผม อัน <laughs> นี้ size baby
มีแต่ สวยๆเลย
ครับผม
เริ่มที่ไหนดีก่อนนะ
เอานี่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวมาเริ่มที่ถาดนี้นะคะก็จะมีเป็น
ครับ รักเอยครับผม
รักเอ่ย อสงไขยนำโชค
ครับช้ำโชค
ตัวนี้คือแบบว่าปล่อยได้ทุกต้นเลยใช่ไหมคะ
ปล่อยได้ครับผม
มีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
มีรักเอยอยู่ที่ห้าพันครับผม
รักเอ่ย
ครับ
รักเอ่ยก็คือไม้ของอาจารย์มงคลนะคะ
ใช่ครับผมรักเอยก็จะแรงหน่อยหนึ่ง
ค่ะห้าพันบาทเนาะ
ครับผม ครับผม
สวยๆแล้วนะคะรักเอ่ย
ครับ
อสงไขยล่ะคะพี่ธร
อสงไขยอสงไขยอยู่ที่พันห้าครับผม
หนึ่งพันห้าร้อย อสงไขยนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่ชื่อแบบเป็นมงคลมากๆต้องตัวนี้เลยเนาะ
นำ ครับนำโชคครับผม
นำโชคนำโชคเท่าไหร่คะ
นำโชคหกร้อยครับผม
หกร้อยบาทนะคะ
ครับ
อย่างชายชลนี่ไซส์เท่านี้ราคาเท่าไหร่คะ
ไซส์นี้ที่สามร้อยห้าสิบครับคือ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ
โอ้โห
คือแดงคือสามใบถึงจะส่งให้ได้ถ้า
ค่ะ
ต้องต้องให้ให้แข็งแรงก่อนครับผมก็คือจะส่งอย่างนี้ถ้า
แข็งแรง
ถ้ายังไม่โตก็ยังไม่กล้าส่งให้
ค่ะ
อย่างนี้จะส่งให้ได้
แดงดีนะคะ
ครับ ต้นนี้ก็มาจากลุ้นครับผมแต่เริ่มแดงแล้ว
โอ้ จากที่ลุ้นๆนะคะ แต่ว่าหลอดใหม่คือแบบว่า
ครับ
โอ้โห
ใช่
น่าจะแดงทั้งใบเลยนะคะ
<laughs> เริ่มแดงแล้วครับนี่มา
อย่างอย่างไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เท่าไหร่คะพี่ทอน
ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็อยู่สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
ครับผม
หลอดใหม่คือแดงแบบ
ครับ
ไม่มีเขียวแล้วนะคะ จากลุ้นกลายเป็นแดงดีนะคะ
แดง
ชายชล
ครับ
แบบสายลุ้นนี่ราคาเท่าไหร่คะพี่ทอน
สายลุ้นอยู่ที่สองร้อยครับผม
สองร้อยบาทนะคะ
ครับนี่อุ้ยอันนี้ไม่ลุ้นแล้วนะ
อย่างต้นนี้นะคะ
<laughs> มาแล้วครับอันนี้ก็ไปสองร้อยห้าสิบก็ได้ครับผมก็คือเข้ามาแล้วก็ห้าสิบบาทเอง
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยสองร้อยครับ
สองร้อยบาทนะคะ
ครับผม
โอ้ย
สายลุ้น แต่พูดถึงไม้ที่สวนนี่รับประกันผมยังไงก็แดง
ผ่าจากไม้ที่แบบแม่แดงนะคะ
ใช่ แม่แดงครับแม่อยู่ฝั่งนู้น คือผ่ารับประกันเลยแม่ที่สวนนี้
พอบอกว่าไปอยู่กับเจ้าของใหม่เขาอาจจะแดงก็ได้นะคะ
ครับผม
สายลุ้น
มีคนซื้อไปลุ้นเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ตอบมาก็
ค่ะ
สิบต้นเงี้ยก็แดงไปเจ็ดแปดเหมือนกัน
โอ้
ครับผม
หลอดใหม่ก็จะแบบว่าแดงขึ้นมานะคะ
ครับผม ใช่เพราะว่า
แม่เขาแดงเนาะมีเชื้อแดงอยู่แล้วนะคะ
แม่เขาแดงครับ ครับอันนี้เพชรเจ็ดสีครับผม
เพชรเจ็ดสีนะคะ
ด่างนะครับ
ติดด่างแล้วนะคะ
ครับ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะพี่ทอน
อันนี้สี่ร้อยครับผม
สี่ร้อยบาทนะคะ
ครับ
เพชรเจ็ดส
สี่ร้อยนี่ก็มีอันนี้องค์หญิงทอฝัน
ี องค์หญิงทอฝัน
ครับเพิ่งจะได้มาหน่อเดียวอยู่ในนั้นเนี่ย
ไม้แยกหน่อใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม
ป้ายนะคะ
ไปครับ
ป้ายแล้ว เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้อยู่เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยบาทนะคะองค์หญิงทอฝัน
ครับผม
ชายชนได้ลูกไปด้วยนะคะ
ครับผม ได้ลูกด้วยครับ
ดูความแดงของหลอดใหม่นะคะ ดูลูกเขานะคะ หลอดใหม่ก็แดงดีมากๆเลยนะคะ อย่างไซส์นี้เท่าไหร่คะพี่ธร
นี่พันหนึ่งครับผม
หนึ่งพันบาทนะคะ
ครับหนึ่งพันบาทครับ
ได้ลูกไปด้วยนะคะ
มีลูก ครับ แถมลูกไป ต้นหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> คุ้มเลยครับอย่างเงี้ยุ
ค้มๆเลยนะคะ เอาไปตั้งแม่นะคะ
ครับ ใช่
แดงสวยๆ
ยังสวย อันนี้ก็เศรษฐีพันล้านครับผม
เศรษฐีพันล้านนะคะ
ครับอันนี้ดงนะครับ
เป็นดง ต้องบอกว่าเป็นดงจริงๆนะคะ
<laughs> มีทั้ง
พี่ธรทำไม
นี่ครับ
ทำไมน้องแบบว่า
ลูกเพียบครับผมไม่ต้อง <laughs> ครับ
ลูกแบบดกมากๆเลยนะคะเศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้านแบ่งหน่อบ้างไหมคะเนี่ย
เยอะมาก มีครับผมมีแบ่งครับ
ถ้าถ้าเป็นหน่อเท่าไหร่คะพี่พี่ธร
หน่อก็อยู่ที่เจ็ดแปดร้อยบาทครับผม
เจ็ดถึงแปดร้อยนะคะก็คือตามหน้าไม้นะคะ
ครับผม ใช่ครับผมก็คือน่าสวย
หน้าสวยๆแบบนี้นะคะ
ครับ
โอ้ตายแล้ว
<laughs> ถ้าจะยกกอก็มียกกอก็ห้าพันห้าครับผม
ยกกอก็ได้แบบได้ลูกไปด้วยหลายๆต้นนะคะ
ใช่ลูกไปด้วยครับลูกนี่อย่างน้อยก็มีถึงห้าหกต้นนะครับ
ค่ะ โอ้ตายแล้ว
แค่ลูกก็คุ้มแล้ว
ดงนะคะ ดงเศรษฐีพันล้านเลี้ยงยังไงคะ ถึงลูกดกขนาดนี้
<laughs>
ถ้ายกกอแบบนี้เท่าไหร่นะคะ
ห้าพันห้าครับผม
ห้าพันห้าร้อย
ครับ ห้าร้อย
ได้ลูกติดไปด้วยนะคะ
ลูกติดมาด้วยลูกเยอะครับผม
ลูกเยอะมาก
เยอะ ตอนนี้ยังเยอะเลย
ๆ โอ้โห
<laughs>
อย่างกระถางไหนที่ลูกเยอะๆ มีบวกเพิ่มไหม
ไม่ครับคือราคาเท่ากันครับผม
เท่ากันเลยเหรอ โอ้โหตายแล้ว
ก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมครับสิทธิ์สิทธิ์ได้สิทธิ์ก่อนครับ
ใครมาก่อน คนนั้นก็ได้แบบว่าลูกดกๆไปนะคะ
ใช่ครับผมไม่ต้องไปทำอะไรคือแยกหน่อก็พอแล้วคุ้มครับผม
คุ้มเลยค่ะพี่ธร ห้าพันห้าร้อย เนาะ
<laughs> ครับผม
โอ้ตายแล้ว เอาใครใครเร็วคนนั้นได้นะคะ มีอยู่ด้วยกันประมาณ กี่กระถางนะ
สิบสองสิบแปดน่าจะสิบแปดนะ
ประมาณสิบแปดนะคะ
ครับสิบแปดกระถาง
คือลูกดกมาเลือกได้เลยนะคะ
ครับ
ใครมาก่อนก็จะได้แบบว่าต้นที่แบบ
ใช่ <laughs>
ลูกเยอะๆไปก่อนนะคะ
ครับผม
ด้านนี้ก็จะเป็นนพเก้ากับ
ครับผม
กอเกตเนาะ
ครับผม
นพเก้าราคาเท่าไหร่คะ
นพเก้าที่เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยบาท หน้าชมพูสวยๆเลยนะคะ
ใช่ครับผมคือกัดไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ ต้นแม่ก็คือต้นนี้ใช่ไหมคะ
นี่ต้นแม่ ใช่ครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดสิบต้นครับแต่ต้นนี้คือผมจะทำฟอร์มกอไว้
ค่ะ ต้นแม่นะคะ
นี่ครับ
ก็คือแบบว่า
ใช่ต้นนี้ยังไม่ได้ผ่าแต่ที่ตรงนั้นผ่าไปหมดแล้วครับ
ไม่ยอมแพ้เลยนะคะ จะปล่อยฟอร์มกอใช่ไหมเลยแบบว่าไม่เอาแบบหน่อเขาออกนะคะ
<laughs> ใช่ใช่ครับผมคือไม่ได้ออกเลยหน่อเพียบแล้วครับเนี่ย
นพเก้านะคะคุณแม่ลูกดกนะคะ
ครับ <laughs> นี่
เศรษฐีพันล้านด้านนี้ก็คือเป็นเป็นชิ้นผ่าใช่ไหมคะพี่ธร
ชิ้นผ่าครับผม
ราคามีเท่าไหร่บ้างคะ
นี่ก็อยู่ประมาณพัน สองพันสามครับผมคือดังๆสวย
หนึ่งหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อยประมาณนี้เนาะ
ๆใช่ครับผมคือฟอร์มโตนะครับ
ด่างกำลังแบบ
ด่างครับผม
พอดีเลยนะคะ ด่างสวย
ใช่ ยิ่งโตด่างยิ่งตอนนี้ยิ่งสวยนะครับ
ๆค่ะ
ฮาร์ปด้วย
โอ้โห กระถางนี้ยิ่งสวยเลยนะคะ
<laughs> ครับฮาร์ปด้วย ไปคือเปลี่ยนกระถางแยกต้องขยับไซส์เลย
up size นะคะ
ใช่
เลี้ยงไม่นานก็แบบ
ครับเลี้ยงไม่นาน
ตั้งแม่ได้เลยนะคะ
ชื่อก็เพราะด้วยครับผม
เศรษฐีพันล้านเป็นไม้ที่แบบว่าน่าเก็บสะสมมากๆนะคะ
ใช่ <laughs> ครับผม
ด้านนี้ก็คือ
บันดัน
บันดาลทรัพย์นะคะ
ครับผม
โอ้ยชื่อแบบว่า ถ้ามีตัวนี้ไปเขาจะแบบ
<laughs>
บันดาลทรัพย์ให้เรานะคะ
ใช่ ครับผมชื่อเพาะครับผม
ต้องมีเลยชื่อเพราะมากๆค่ะ
ลูกกระดกครับผมตัวนี้
ไม้แยกหน่อ อันนี้แบ่งบ้างไหมคะ หรือว่า
อันนี้ไม่ได้แบ่งครับผมใช่ฟอร์มก่อ
ทำฟอร์มกอเนาะ แต่ว่ามีแบบชิ้นผ่านะคะ
เบบี ครับมีชิ้นผามีเบบีนี่ครับตัวนี้
อ่าด้านนี้ บันดาลทรัพย์ราคาเท่าไหร่คะ
บันดาลซับอยู่ที่ห้าร้อยครับผม
ห้าร้อยบาทนะคะ
ครับนี่ครับ บันดาลซับ
โตไปเขาก็จะสวยเหมือนที่เรายกให้ให้ให้ดูนะคะ
ใช่ ครับผม
บันดาลทรัพย์ห้าร้อยนะคะ
ครับผม
อ่า ต้นนี้คือชื่อดีแล้วก็สวยมากๆนะคะ
ครับ
เทพเทวฤทธิ์นะคะ
ครับ
อย่างไซส์นี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ที่หกร้อยครับผม
หกร้อยบาทนะคะ
ครับ
เทพเทวฤทธิ์ป้ายแล้วสวยๆเลยนะคะ
ป้ายครับผม ต้นแม่อยู่ฝั่งนู้น
ค่ะ อีกหนึ่งตัวที่ชื่อแบบว่าต้องมีต้องมีเลยชื่อเพราะมากม่วงมงคลนะคะ
<laughs> ม่วงมงคลครับ
ม่วงมงคล
ครับ
สีใบก็จะสีม่วงเหมือนชื่อของเขาเลย
ใช่ยิ่งเจอแดดยิ่งจะสีเข้มครับ
ใช่เลย ถ้าแบบว่าได้แดดดีๆน้องจะกัดสีสวยมากนะคะ
ใช่เพราะตอนนี้ฝน ฝนแถวนี้ชุกกันมากเลย
ฝนตกบ่อย
<laughs> ใช่ครับผม
นะคะ ม่วงมงคลแบบไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เท่าไหร่คะพี่ธร
ที่เก้าร้อยครับผม
เก้าร้อยบาท
ครับก็คือ
เป็นไซส์ที่แบบว่าตั้งแม่ได้แล้วนะคะ
ใช่ตั้งแม่ โตเออที่ออกหน่อๆข้างๆเขาเอาไปหมดแล้วครับคัดให้ไปหมด
ค่ะ ก็คือว่าเอาไปเปลี่ยนกระถาง up size ได้เลยนะคะ
ใช่โอ้สิบนิ้วสบายเลยครับ
เพราะว่าตอนนี้น้องอยู่ในกระถางสีนะคะ
<laughs> ต้นใหญ่นะ
ต้นใหญ่มากๆ
<laughs> ครับผม
มีไม่เยอะนะ
เหลือเหลือไม่เยอะครับเหลืออยู่ประมาณหกกระถาง
<laughs> ค่ะ
เห็ดกระถางแต่สวยๆครับ
อ่า ใครจะเหมาเหมาก็ได้นะคะ
ครับต้นนี้ปลายเลย
มีแต่สวยๆเลยม่วงมงคลนะคะ
ครับ
ให้แดดแบบเลี้ยงในแดดแบบดีๆนะคะ
ใช่
น้องสวยมากนะคะ
ครับ อันนี้
โซนด้านหลังล่ะคะพี่ทอน
หลังเป็นลูกไม้ครับ
โซนด้านหลังก็คือลูกไม้เนาะ
ใช่ลูกไม้ที่นั่นครับผม
ค่ะ
นี่จะเป็นพญาพันวัง
พญาพันวังนะคะ
ครับผม
พันวังไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
สามร้อยครับผม
สามร้อยเท่านั้นนะคะต้นแบบโตๆเลยนะคะ
ครับผม ต้นโตแล้วครับ <laughs> มีเยอะครับพญาพันวัง
พญาพันวัง
อืมเชียบ
ใครจะเอาแบบว่า ไปจับ
อืม
ลงในกระถางทำเป็นฟอร์มกอก็ยิ่งสวยเลยนะคะพญาพันวัง
ใช่ ครับผม ส่งตะกร้าอย่างเดียวเพราะว่าต้นเขาต้นโตสูงครับผม
ค่ะ ต้นสูงนะคะส่งตะกร้านะคะ
ครับ
ดงพรมพิมานนะคะ
<laughs>
เยอะแท้ พรมพิมานเท่าไหร่คะพี่ธร
อันนี้ไม่ได้ขายนี่ตั้งแม่ครับมีชิ้นผ่ามีชิ้นผ่าอยู่ข้างนอกครับ
ตั้งแม่โอ้โห เดี๋ยวค่อยรอเนาะ
ครับสี่ร้อยห้าร้อยประมาณนี้
ค่ะ อ๋อ มี มี มีแบบไซส์ชิ้นผ่าขายเนาะสี่ถึงห้าร้อยบาทนะคะพรมพิมาน
ใช่ครับผม ครับผม
อันนี้ก็จะบอกว่ามาตั้งแม่นะคะ
ใช่ตั้งแม่ครับ
ดงพรมพิมานนะคะ โอ้โห ด้านข้างนี้แบบ
ก็ศิลาหุ้มทอง
ศิลาหน้าแบบสวยมากนะคะ
พระเทพครับผม ลูกกระดก
ศิลาหุ้มทองนะคะ
ครับผมศิลาหน้า
หน้าสวยสวย
หน้าแดงครับผม
ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ดูลูกเขานะคะ
<laughs> ลูกดก
ลูกก็ยิ่งสวยเลยนะคะ
<laughs>
พี่ธรแบ่งหน่อบ้างไหมคะเนี่ย
ยังไม่ได้แบ่งเลยครับมี
โอ้โห มีชิ้นผ่าใช่ไหมคะ
เบบีกำลังครับมีเบบีกำลังงอกอยู่
ค่ะ
ครับผม
ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวรอเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอตัวเดี๋ยวพี่ธรเอามาแบ่งนะคะ
ครับผม นี่เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้าน
ครับ
ราคาเท่ากันกับฝั่งนั้นไหมคะ
เท่ากันครับผม
ห้าพันห้าร้อยเนาะ
ครับผมนี่คือไปเลี้ยงเลยไม่ต้อง
โอ้ยได้ลูกไปสามลูก เอ้ย
<laughs> สามครับผมสามหน่อเลยครับ
ได้ลูกติดไปด้วยสามหน่อนะคะ
ครับด่างทุกทุกหน่อครับผม
และที่สำคัญอาจจะมีเขี้ยวเยอะ
<laughs>
<laughs> ก็เป็นได้นะคะ
เยอะครับเยอะเขียวถ้าขนาดนี้คือไปทำจำนวนได้เลย
ค่ะ ใช่เลยนะคะ
ผ่าได้สบายครับผมถ้า
แยกหน่อก็ได้แล้วสามต้นได้ต้นแม่ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ
ใช่ <laughs> คุ้มครับคุ้มอย่างนี้
ผ่าชิ้นผ่าได้อีกนะคะ
ครับ
อาจจะเคี่ยวเต็มเลยก็ได้นะคะ ดูลักษณะแล้ว
ครับผม อันนี้ก็มัก มะขวานครับผม
มาขวาน
แผงครับผม
เอ
ต้นไม่แผงขายไปจนหมดแล้ว
๊ แผงเป็นอะไรเนาะแดงดีแท้จังเลยเนาะ
<laughs> แต่แดงดีครับแต่แดงสวยครับถ้าคนชอบนะ
สวยนะคะ
ครับ
ผ่าจากมะขวานแต่แผงนะคะ
ครับ
ซึ่งปกติแล้วมะขวานหน้าตาก็จะเป็นแบบ
จะเป็นแบบนี้ครับผม
ต้นนี้นะคะ เหลืออยู่ต้นเดียวใช่ไหมคะ
ครับผมต้นเดียวต้นนี้โตช้ากว่าเขาถึงถึงอยู่ได้นอกนั้นโตโตไปหมดแล้ว
ค่ะ ไปหมดแล้วนะคะ
ครับ
อย่างนี้ขายไหมคะเนี่ยเหลือเหลือต้นเดียว
ขายครับผม
ต้นเดียวนี่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบ แล้วแบบแผงล่ะคะพี่พี่ทอน
แผงสามร้อยครับผม
สามร้อยบาทนะคะ
ครับ ถ้าใครชอบ
แต่ก็สวยดีเนาะ
ครับใครชอบแดงๆได้เลยครับ
ค่ะ ผ่าแผงจาก
ครับ
มะขวานนะคะ
มัคควานครับผม
แล้วก็ด้านข้างกันก็คือ
อันนี้มิ่งมหามงคล
มิ่งมหามงคลนะคะ
ครับ
มิ่งมหานี้เท่าไหร่เอ่ย
นี่มหานี่สามร้อยครับ
สามร้อยนะคะต้นใหญ่ๆเลย
ครับ ใหญ่ๆถ้ามีเล็กๆก็สองร้อยแล้วแต่แต่สวยนะครับถ้าเขาโตกัดฟอร์มสีแล้วก็สวยมาก
ตามไซส์เลย แล้วที่สำคัญเขาเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ
ใช่ครับผม
ใบเขาจะแข็งนะคะก้านแข็งนะคะ
ใบ ใช่ใบแข็งแรง ครับ
ก็ใครไม่มีตู้ก็สามารถซื้อไปแบบเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ
ใช่
ด้านนี้ก็หนุมานอมพระพา
ครับ หนุมานอมพา
ตั้งแม่นะคะ
อันนี้ก็มัคควาน
ต้นนี้มัคควานใช่ไหมคะ
ครับ
หรือผมฤาษี
ใช่ มัคควาน
มัคควานนะคะ คุณแม่ลูกติด <laughs>
<laughs>
แบบว่าอยู่นี่นะคะ ลูกเยอะมากๆนะคะ แต่ละต้นนี่แบบลูกแบบ สะออนเป็นตาสะออนนะคะ
เดินชมได้ทั้งวันครับผม
ใช่ยิ่งเศรษฐีพันล้านนี่แบบว่าโอ้โห
เศรษฐีของร้านนี่คุ้มนะครับโอ้นี่แม่จะเท่าลูกแล้วครับตอนนี้
ห้าพันห้าร้อย เอาไปเถอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุ้มจริงๆนะคะ
นี่ครับ
ดูสิ ลูกได้แบบว่าจุกๆเลยนะคะ
ลูกประมาณหนึ่งสองสามประมาณเจ็ดต้นครับตอนนี้
ห้าพันห้าร้อย นะคะ
ลูกเจ็ดต้นครับผม
คุณแม่ลูกดกนะคะ คือคุ้มเนอะพี่ธรเนาะ
คุ้มครับผม
คุ้มจริงๆนะคะ
ครับ
เอาไปแยกหน่อ แยกหน่อเสร็จผ่าทำจำนวนได้อีกนะคะ
ผ่าครับผมครับจอมเราก็ยังเหลือเลี้ยงต่อได้ครับ
ใช่เลยคุ้มๆเลยนะคะ มาเด้อ ใครจะมาเหมาเหมาก็ได้
สบายเลยครับ
ค่ะ
เหมาไป
ลูกไม้นะคะ
ครับ
เป็นแบบว่าบอนใบไผ่เนาะ
ใช่ครับผม
ดูสีของเขานะคะ เข้มๆขรึมๆนะคะ คือแบบ
ดุดันเลยครับตัวนี้
ดุ มากๆนะคะ สวยจริงๆ ตัวนี้เท่าไหร่คะพี่ธร
ตอนนี้ที่หกร้อยครับ
หกร้อยบาทนะคะ
ครับ
ใครที่แบบว่าสะสมสายนี้แนวนี้เนาะ
อืมครับ
ต้องมีต้องมีจริงๆนะคะ
สวยๆครับผม
คือสวยจริงๆนะคะ
ต้นนี้มีลูกแล้วครับ
ได้ลูกไปด้วยนะคะ หกร้อยนะคะ
<laughs> หกร้อยคุ้มเลย
มีเยอะไหมคะเนี่ยแบบนี้
มีประมาณสิบสิบกว่าต้นนะครับผม
สิบกว่าต้นเนาะ
ครับ เลือกได้ครับผม
เอาไปจัดเป็นโซนแบบว่าแนวขรึมๆก็ได้นะคะ
ใช่ ครับผม
อย่างต้นนี้นะคะ ก็ได้แบบว่าได้ลูกไปด้วยนะคะ
ครับนี่หกร้อยครับผม
หกร้อยบาทนะคะ ก็คือบอกว่าถ้าคุณผู้ชมได้ไปก็เอาไปอัพ
ใช่
ใส่กระถางเนาะ
ครับผม
ไซส์ใหญ่ๆเลย เพราะว่าน้องยังอยู่ในกระถางสี่นิ้วอยู่นะคะ
อืม ครับ ไปเปลี่ยนเป็นแปดนิ้วได้สบายครับแล้วน้องจะโต
ใช่ค่ะ ตั้งแม่ได้เลย
ออกลูกเพียบเลย
น่าสะสมมากนะคะลูกไม้
ใช่ครับผม
ขรึมๆลูกไม้นะคะ
นี่ก็ลูกไม้ ครับแต่สวยนะ
สวยๆเลย
คล้ายๆคล้ายๆไก่นะ
น่าจะมีเชื้อไก่ติดมาเนอะ
อืมแต่สวยนะครับ
สวยค่ะ อย่างไซส์แบบนี้เท่าไหร่คะพี่ธร
ถ้าวันนี้ก็หกร้อยเหมือนกันครับผม
หกร้อย แต่ว่า มารับเองเนาะ
ต้องมารับเองครับผม <laughs> ส่งตะกร้าคงจะสองใบครอบอะครับ
<laughs> น้องแบบว่าต้น ต้นสูงมากนะคะมารับเองได้เลยนะคะ
ใช่ เพราะว่านั่นแล้ว
คุณแม่ลูกติดนะคะ ลูกเยอะ
มีมีลูกเยอะแล้วครับมีทั้งนั้นเลย
ลูกไม้นะคะ บันดาลทรัพย์นะคะ
ครับ
ชื่อแบบว่า โอ้โห ชื่อดีมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะบันดาลทรัพย์นะคะ
ครับ นี่ต้นแม่เลยครับ
อันนี้คือต้นแม่
ต้นไม่จอมด้วย
เป็นไม้จอมนะคะ
ครับไม่จอมตัวนี้ไม่จอม
ที่เราพาดูไซส์ต้นเล็กนะคะที่ที่ที่พี่ธรแบ่งขายนะคะ
ครับ
ก็คือผ่าจากต้นนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผมผ่าตัวนี้เลยครับ
บันดาลทรัพย์นะคะใบดูแข็งมากๆเลยเนาะ
ครับสวย ใช่ครับ
เขาน่าจะเลี้ยงนอกตู้ได้เนาะพี่ธรเนาะ
ได้ได้ครับผมเคยเลี้ยงอยู่ครับ
ค่ะ ก้านแข็งใบแข็งมากๆนะคะ
แข็งแข็งครับแต่ตอนนี้ไม้จอมมันต้องเอาไว้ใน
ทนุถนอมก่อนนะคะ
ไอ้ตู้นะใช่ครับผม <laughs> เดี๋ยวเขาโตมีหน่ออะไรแล้วค่อยออกข้างนอกได้
เขาอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายนะคะ
ใช่ ครับผม
ส่วนพี่ธรมีบริการส่งออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับผม
เดี๋ยวให้พี่ธรฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะคะ
ก็ Facebook ทอนโรซิ่งทอนต้องอดทนครับผม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไลน์ก็ตามเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร
ศูนย์ แปดเก้า สอง สอง แปด แปด หก เก้า สาม
เอาพี่ธรมีเพจด้วยใช่ไหมคะ
มีครับผมเพจเพจบอนสีบ้านว่าเอ็นครับผม
ค่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้เนาะ ก็พิกัด
ได้ครับ
อยู่ที่บ้านว่าเอนตำบลศรีศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
ท่านไหนบอกว่าสะดวก มาชมที่สวนก็ได้เนาะ
ได้ครับผม
ค่ะแต่ว่าต้องโทรนัดล่วงหน้ากันก่อนนะคะ
ใช่ครับผม ครับ
ก็วันนี้ขอขอบพระคุณพี่ธรมากๆเลยนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม